หือ ปลาเค็งใหญ่เลยนี่
บึ้มโอ้ยถือข้างแท้ของพี่ตูนะ
หลุมว่าล่ะโอ้ สี่ตัวนึง
อยากใครก็ผู้อื่นอยู่นะ พี่ตูว่าจักสองเข่งกับที่เมื่อดอกมันเนี่ย
โดย
โดย
คนน่าเอาอยู่คน
โอ้ยังหลอกนะ โอ้ตัวใหญ่ก็มีว่ะพี่ตัว
อะไร เออสิ่ง
อุ้ยอู้ตีปะคอใหญ่
เฮ้ยไป
ไปแล้ว
อยู่ในขาส่งบ่
<laughs> อยู่ตีน
เออ
เมื่อกี้เตะโอ้ยลี
อันอยู่ในขาส่งบ่ จะมุดลงไปเอาซะได้เดี๋ยวนี้ โอ้มันคือนี่ว่าปลาคอใหญ่
เอาอยู่ดีพี่ตู่โอ้ขั้นขั้นแบบพี่ตู่ยังบ่ไอ้ยกเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย ขากใส่ขี้ตุ่มเน่าเมื่อเดิม
นี่นะโอ้ยจะได้เชิงเข่งแล้วผู้เดียว
โอ้ยให้มันได้แน่
ผู้อื่นยี่ได้เพราะสามตัวยัง
<laughs> พุ่นเดี๋ยวเบิ่งเห็นหน่อยบ่พุ่น ยะยะอยู่พุ่น บ่อนในกระดูกตะกี้เดือดเลยนี่
เดี๋ยวปนินใส่สวยๆงามๆกับมาอยู่ตัว
เอาหลอด
อ๋อตัวหนึ่งรอดซ้ำสะดุ้งขาดเอาพี่ตัว
หลอด ย่านอยู่ มาใกล้ๆแม่คู่นี่ โอ้ เมื่อยน้ำน้ำสูบน้ำเข่าจะน้อยบ่ได้บ่
ซึมน้ำเขา
<laughs> อืมเมื่อยน้ำลากขึ้น
ตุโลแล้วจีวาเนี่ยน้ำในก็ยากน้ำยาร้ายก็ยาก
เมื่อยน้ำยางนี่ล่ะ มีสมกับสีดา ไปปอกไฟใหญ่ล่ะ
หนูปะควาไปแต่อยู่ในป่านั่นนี่พี่ตัว
ปล่อยใหญ่มาไปลูก ปล่อยใหญ่มาไปเกอะ
โอ้ยถือจระบาด ใครก็มูอยู่ดอก ขั้นปลาถือเบ็ดนี่เอาเลยบ่พี่ตัว
ไม่ปลาถึงเบ็ดเก่ารถแล้ว น้องพอเข้ามาใส่ไว้ดู
<laughs> โอ้ยยังเขาซื้อแล้วเขาเหมาแล้ว
ซื้อแล้วไหม
เออ
ซื้อหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหรอพันธิโทภาษาป่าถึงเบ็ดเดี๋ยวกูกินน้ำได้ไหมล่ะ
<laughs> เนี่ยปลามันบ่อนอยู่ข้างกูอยากลงไปไล่เดี๋ยวนี้
ตัวไปย่างฟังเนี่ยคนของมึงเดียน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไป แต่อยู่ข้างๆอะส่งถืออะพี่ตู เฝ้าออกไป
โอ้ยกระเดือดนั่งป่า
เนี่ยครับ
อืม เอาแน่นี่ เป็นล่าค่ากันได้นี่ กระเดือดนั่งป่า
ราคาโลละสิบขีดนี่สิปะ
อืม บ้า
มันก็อู้ตัวงามเลยพี่ตู
อืม
ตัวใหญ่อยู่ นะแต่
เอาอีปวกน่ะมาอีหยังจากใดบัดนี้อีซุ่มเสียเหลียงเหลียงค่ะ มันเป็นจากไหนก็ว่ากับซุ่มเสียเหลียงบัดนี้
เสือเหลืองจะคนมาเนี่ยโอ้เกือบเบิดทีม ทีมเสือเหลืองมาเนี่ย ตกหลุม
มันก็มีเท่านั้น ก้อง โอ้ยอย่าว่าได้หลายตัวสน
โอ้ <coughs> ยังบ่คุ้มบัตรพันหนึ่งเหรอ ยังบ่คุ้มค่าลงง่ายนะครับพี่น้อง ยกไปเรื่อยๆแล้วครับมื้อนี้ หนาวพระครูถึกปลาเค็งแล้วปลาเค็งมีแต่ตัวอ้วนๆตันๆเนี่ยพี่ตัว
อืมเออปากเข็ง ไปหาอีเสือเหลืองมาปากเข็งโอ้ย สามตัว ปิดฟังก็ได้
มันคือบ่เอ็ดลงครึ่งหนึ่งวะ
ฮะ
มันคือบ่ลงครึ่งหนึ่ง
เพราะว่ามันมันสุดนั่น
อ๋อมันสุดนั่น ว่าอยู่เอาแสดงว่าย่างไปไล่ได้แล้วตัวนี้
นั่งไปยังไรได้แล้ว
โอเคได้ได้เดี๋ยวไปไล่ในป่าออกมา
วื้อลงมาเลยป้านี่เขาไปยังดิ
เอาบ่
วื้อเลยอืม
ป่านี้เลยบ่ ยกเลยบ่ขึ้นไล่ก่อน
พออืมวื้อออกมานี่
ไล่ก่อนบ่ขึ้นอย่ายก
ว่าอะไรครับ
โอ้ วื้อแล้วตกน้ำวื้อ
นี่มันไม่ใช่คนเห็นบอกป่ะ
เฮ้ยตัว
มันสุดแค่นั้น
ตัวเลยครับ อ้าพี่ตูคิดตัว เฮ้ยไปแล้วพี่ตู มันบอลของในพ่อม
สะก่อนพ่อสะก่อนว้าย้
โอ ยบาดเลย
ตัวพ่อสะก่อนล่ะ พ่อสะก่อนลูก
เอาพอแล้วเนี่ยโอ้ยเอายกเอา
ก่อนล่ะ พ่อสะก่อนล่ะ
ตักเอาพี่ตูปาดป่ามันยุดเนี่ย เอาเบิ้งพี่น้อง
ก่อนล่ะ
ไล่ออกจากป่านี่นะครับ นี่ตารางข้างขางเป็นคลองนะพี่น้อง
ก่อนล่ะ
ข้างขางเป็นคลอง น้ำเลิกอยู่นะครับ
คอยได้หล่ะคอยเด้อ
ควายยังหอยบาดตีนไปแล้วเนี่ยพี่ตัว
เดี๋ยวนั่งค่ะ ค่อยๆล่ะค่อยๆ
ยังได้บ่
งานด้วยค่อยๆนั่งช่วยกันเออ นั่นแหละ โอ้ย ระวังหอยด้วยล่ะ
โอ้โหมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาเอาไว้นี้
เอายก เบิ่งดูพี่น้องบาทนี้มีหยังวะ
นี่
อ้าวโอ้ยเอา ตักเอาพี่ตัว ยังไม่เห็นปลาคออยู่นะพี่น้องไล่มานี่ เพิ่นว่าน้องนี่ปลาคอหลายนะครับ
ท่าน เอา
ไล่มาข้างๆนี้ยังไม่ได้เห็นจักตัวอยู่
ได้ซะเนี่ย
คุณโดดปลาคอโดดออกบ่
โดดออกเขามันโดดก็กินปลาคอ
<laughs> เนี่ยมันหยิบมาทางนี้แหละ อ้าวพี่ตัว
ไม่หยัง
เบิ้งได้ปลา
มาทำไมดึกมาทำไมโอ้ยงามแท้
โอ้ย พุ่นอ่ะหอดพร้อม <laughs>
ไม่ไว้ทานไฟขึ้นขึ้น
เนี่ย ถ่ายคลิปก็ได้ปลาวันนี้พี่น้องอื้อเหยียบหอย
คอยยางแต่ยังว่าห่วง เอาเอาเอา
เดินไปอีกบ่เดี๋ยวไปพอเด้อ
เอาละสักก้อน
โอเคเอายก
ต่ำขา
โอ้ต่ำกาสะดุ้ง ปลาใหญ่บ่
ปุ๊กปีกปุ๊กปีก
นะพี่น้องบู๊ยแต่ละบาทครับ
หน่อยแล้วที่ว่าเปลี่ยนมาล่างตายบ่เนี่ย
ข้างนี้เป็นคลองใส่ไก่นะครับ
นี่ทีมที่สี
คลองอ้อมน้องนะพี่น้อง ห่วยผู้ใดพ่อปลาข้างดำแล้ว <laughs> น้ำตื้นๆนะพี่น้องน้ำเพียงหัวเขาลากเข่งยากปะยังมือเนี่ย เข่งก็บ่อยากไปน้ำนะพี่น้อง พ่อบ่
โอ้ยซุปผีเอ้ยซุปว่ากินปลาข้อซุปอย่าไปไล่มันเหลน
พุ่นน่ะโอ้ยยังอยู่ใต้สะดุ้ง
ยำมาลายยำมา
กระเดิดบ่
โตมึง
นะโอ
แม่มึงบาดไม่ยังหรอ้
ยเป็นยังระบาดเลยโอ้ยพี่ตัว
ว้า ลานะเอ๋ย
เอาผู้เด็กได้อานิสงส์กับเขามาเด้อ
แม่ตู่มันก็คือแม่ตู่อยู่วันยังคำนั่นล่ะ มันสิเป็นแม่น้อยไปกับบ่ได้ดอก
<laughs> นะโอ้ยพี่น้องถึกแต่ละบาทนะครับ
โอ้น้ำตื้นๆคือฮอดผู้เฒ่า ปีหน้ากระดาน
<laughs> พี่ตัวมีเปล่าลง
จะลบไปบวกอีหยังแหน่
เพียงข้อ
ไป มือสองมือ
โอ้ยสวดสวดวิตปากกระเดิดนางฟ้าดอก
นับแน่เพิ่นเลยเด้อ
โอ้ยแต่เนี่ย
รอแป๊บเดียว มันหนาเท่านี้แหละ
จะไม่กระดาษมาปล่อยกับมาปล่อยกัน ยำลูกยำ
อุ้ยออกไปแล้ว
ออกไปเลยก็คู่บึ้มบึ้ม
ปลากระเดือดอะพี่ตู่อุ้ยปลายังไงไม่รู้ ออกไปแล้ว
เอามาละ มาไปลูก มาไปละ
หาเบิ้งดูบึ้มอีกบ่บาทนะ
มาไปลูก โอ้ยบอกไปแล้ว
โอ้นะโอ้มีปลานิลใส่งามอยู่ตัวหนึ่ง
แม่เราไปแล้ว ปลากระเดือก
ปลากระเดือดหลายหลายพี่ตู่
ข้างล่างน่ะพี่ตั้งเอาสักกระเดือก
โอ้ปลากระเดือดก็
เห็นได้ครับอีเด้
เอาไปขายยักโลละสองร้อยก็คิดได้ค่าบัตรขึ้นอยู่ดอก
สองกิโลกับพ่อหัวสุดแล้ว เออมัน ค่าไฟมัน
ไปไปสิมาใหม่ ไปเก่งไอ้สุมันไฟ
นอนดูถึงว่าวมันจมแล้ว
โอ้สุบวนแม่กระดิ่ง โอเคยาป้าละ ยกบันนี้ก่อน
คุณเอาอู้ปลากระเดือดพี่ตู่มันรอดเบิดบ่เนี่ย
เอากระเดือดนั่งฟ้าก่อนละ
คุณเอาอู้ยบาทเนี่ย มันบ่รอดอย่างกี่คักนะพี่น้อง สี่เส้นสี่เส้นบ่พี่ตู่
เส้น เส้นเอากระเดือดนั่งฟ้าก็
คักเป็นยังไงขั้นเอาปลากระดี
มาข้าวกับปลานิ่มมาถึง ไปละ
เอาละบ่ย่างไป
ย่างเลย เอาสักก้อนอุ้ย
อุ้ยอุ้ยปลาคอบ่
พ่อสักก้อนพ่อสักก้อน
ไปแล้วอุ้ยย่านี่
นี่
คุณพี่น้องโอ้ยตองหน่อยเดียวปลากระดีออก
กระเดือดนั่งฟ้า
นางฟ้านางฟ้า เหมือนเป็นตู่บอลเยอะหนามีแต่แนวเดียว
เอากัน
ตากแดดตากแห้งแล้ววันนี้น่ะ
จากเด็ก
<laughs> เหมือนว่าคู่ยีตาแข็งแล้ววะ
ตากแดดเดียวแล้วบาดเนี่ย
<laughs> เอาเดินแล้วบ่ ยังไปบ่
ย่างไหล ย่างจ้าล่ะย่างจ้า
อย่าเพิ่งนะพี่
เอาสักก้อน
หนาวโอ้ปลาเข็ง
ถึงปนิ่นแล้วล่ะเอ้ย อ้าว
<coughs> มันมีปลาคอใหญ่แบแมบอยู่ข้างฝั่งตัวเด้อ
มามาตีนากระดานพอดีกับไล่ไปเขา
อุ้ยพี่ตูปลาคอ
ไรเนี่ย
ถือเบ็ดหรือเปล่า
ถือเบ็ดกะโอ้เฮียนอีหลีถือเบ็ด
มาเอามาเอา
โอ้ตาย
มาพี่น้องปลาคอถือเบ็ดมาเด้อ
โอ้ย มันเลือกตายมันแหง ไหนล่ะ
เด้เด้เด้ปลาคอถือเบ็ดพี่ต้อม
โอ้ยบอกว่าถือเบ็ดบาทนี่มึงตายบาทมึง
เซ็ตบาดนี้บ่ต้องฮอดสะดุ้งครับพี่น้อง
โอ้ยตัวน้อยๆนึงไว้แล้วซะ เอาไว้เพื่อนซะตัวน้อยๆนึง
โอ้ยมีการเรียกความตัวน้อยเปล่า
ตายความใส่ไก่ยังมาเติมเนี่ย